มีไม้แขวนเสื้อนะครับ มีปลั๊กไฟนะครับ มีไฟ สองดวงนะครับ อันนี้เวลาปิดหมดก็จะประมาณนี้เลย โอเคนะแอร์เย็นด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมเช็คเอาท์จากที่พักที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพักที่ใหม่นะครับ แถวนิมมานนะ เดี๋ยวรอรถมารับแป๊บหนึ่งนะฮะ มาประมาณ7 คืนนะครับ อันนี้ประมาณ5 คืนละ แต่เปลี่ยนที่พักไปเรื่อย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะมาเช็คอินที่พักนะครับ ชื่อ ALEXA นะ อยู่ซอยนิมมานซอย 3นะครับ ใกล้ๆกับวันนิมมานเลยนะครับ ก็นี่ตรงนี้เองเนี่ยโลโก้แดงๆทางขวามือนะครับ อันนี้เป็นบริเวณล็อบบี้นะครับ ที่ผมเช็คอินนะ จ่ายเป็นเงินสดได้นะครับ
ห้องน้ำเลย
อ๋อโอเค เติมน้ำข้างบนได้นะครับ
เป็นห้อง 204 เตียงจะเป็นเตียง L นะครับด้านหลังนี่จะเป็น Wi-Fi password
โอเคครับ
หลัง5 ทุ่มถึง7โมงเช้าเราจะไม่มีพนักงานอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเราจะปิดประตู ถ้าจะออกไปด้านนอกครับ กดปุ่มด้านขวามือนี้ แล้วก็ดึงประตูออก
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าจะเข้ามาเอาคีย์การ์ดแตะกล่องสีดำด้านนอกเข้ามาได้เลย
กล่องสีดำครับผม
ครับ ถ้ามีปัญหาหลัง5ทุ่มด้านนี้จะเป็นประตูติดต่อฉุกเฉินนะครับเวลาเช็คเอาท์ไม่เกิน11โมง
ได้ ครับครับได้ โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้มีกุญแจล็อกเกอร์ให้เอ๊ะ
แล้วก็อยู่นี่ครับ อันนี้จะเป็นผ้าเช็ดตัวกับตัวล็อกนะครับ
อ๋อ
ตอนเช็คเอาท์ลงมาคืนด้านล่างด้วยนะครับ
ครับเอาผ้าเช็ดตัวมาคืนด้วยใช่ไหมครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะได้ผ้าเช็ดตัว ผืนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำบอกว่าเติมเอามาเติมได้ถ้ากินหมดนะครับ แล้วก็ มีกุญแจล็อกเกอร์กับคีย์การ์ดนะ มีลิฟต์ด้วยอ่ะ ขึ้นลิฟต์ดีกว่า พอดีมีกระเป๋าหนัก ชั้น2แสดงว่ามีทั้งหมด4ชั้นนะครับ ห้อง204โอ้โหข้างในมีที่โล่งเลยด้วย มีที่ ถอดรองเท้านะครับเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ขึ้นมาเป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยนะครับ น่าจะเอาไว้ตากผ้าได้นะ ขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นซอยห้องเลยแล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ อ๋อตรงนี้ก็มีห้องนะครับ ห้องน้ำ อ๋อห้องน้ำก็มีตรงนี้ด้วย ตอนนี้เข้ามาห้องน้ำแล้วเข้ามาดูห้องน้ำก่อนนะครับตรงนี้มีที่แปรงฟันใช่ไหมมีไดร์เป่าผมให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูห้องน้ำห้องน้ำก็ประมาณนี้นะมีสบู่แชมพูให้นะครับ ก็โอเคนะห้องน้ำก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ ห้องน้ำมี3ห้องนะครับห้องส้วมมี3ห้องเหมือนกันขออนุญาตนะครับ อันนี้โอเคสะอาดมากเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูห้องกันห้องนอนกันต่อนะครับ L A B C D E F G H I J K L อันนี้ของผมนะครับ มีไม้แขวนเสื้อนะครับมีปลั๊กไฟนะครับมีไฟ2ดวงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาปิดรถก็จะประมาณนี้เลย โอเคนะแอร์เย็นด้วยนะครับ ตรงนี้ที่พักเขาจะมีน้ำให้กรอกด้วยนะ เติมฟรีนะครับเอาขวดของโรงแรมมา เติมตรงนี้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมลงไป หาอะไรกินนะครับตอนนี้เวลา เกือบบ่าย 2แล้วนะครับ เดี๋ยวเรียกแก๊ป เขามีกาแฟขนมบริการด้วยนะครับ